เพื่อนๆกำลังอยากรู้อยู่ไหมครับว่าเราควรจัดตารางหรือว่าโปรแกรมเวทเทรนนิ่งของเรายังไงให้เห็นผลเร็วๆ มีกล้ามเนื้อชัดขึ้น มีหุ่นที่ลีนกระชับและเฟิร์มสมส่วน ยกตัวอย่างเช่นเราควรเล่นเวทเทรนนิ่งท่าไหน บริหารกล้ามเนื้อส่วนไหน เล่นกี่วันต่อสัปดาห์ และท่าบริหารหน้าท้อง เราจะสามารถเล่นทุกวันได้ไหม เป็นต้น ประเด็นก็คือการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ ควรเป็นรูปแบบการออกกำลังกายหลักของเรา เพราะการออกกำลังกายแบบออกแรงดัน จะดีที่สุดสำหรับการสร้างมวลกล้ามเนื้อ ลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ รักษามวลกระดูก และเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่เรียกว่า Metabolic Rate ด้วย แต่คำถามคือเราควรเริ่มต้นจัดโปรแกรมเวทเทรนนิ่งของเราจากตรงไหน เล่นท่าไหนบ้าง ใช้น้ำหนักเท่าไหร่ และเล่นกี่ครั้งต่อเซต สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal.com และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ 4 สิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ในการจัดตารางโปรแกรมเวทเทรนนิ่งของเราเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ และกระชับสัดส่วนให้เฟิร์มขึ้น และจะมีทิปดีๆ มาแนะนำด้วยเช่นเคย จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับก่อนอื่นในการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มการเผาผลาญและลดความอ้วน เราควรเลือกทำตามวิธีหรือว่ารูปแบบการออกกำลังกายที่เราชอบ และสามารถทำตามได้เรื่อยๆ ก็จริง แต่การออกกำลังกายที่จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มความแข็งแรง และเพิ่มการเผาผลาญได้ดีที่สุด ยังจะเป็นการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือว่า resistance training ที่จะมีแรงต้านจากน้ำหนักตัวดัมเบลหรือ resistance band เป็นต้น ทีนี้สิ่งที่ท้าทายในการเล่นเวทเทรนนิ่งก็คือ เราอาจจะเริ่มต้นไม่ถูก ไม่รู้จักชื่อท่าเวทเทรนนิ่งต่างๆ ไม่รู้ว่าต้องยกกี่ครั้ง ใช้น้ำหนักเท่าไหร่ หรือออกหนักและบ่อยแค่ไหนใน 1 อาทิตย์ ดังนั้นนี่คือ 4 สิ่งหรือว่า 4 คำถามในการจัดตารางหรือว่าโปรแกรมเวทเทรนนิ่งที่เราควรรู้หนึ่งก็คือในการเล่นเวทเทรนนิ่ง1เซตเราควรยกท่าละกี่ครั้ง ก่อนอื่นนะครับในการเล่นเวทเทรนนิ่งให้ได้ผลดี เราไม่จำเป็นต้องยกหนักๆทีละ 50-100 กิโลกรัม เพราะจำนวนครั้งหรือว่า repetition ในการยกหรือเล่น 1 เซตควรอยู่ที่ประมาณ 70-90% ของการออกแรงสูงสุดที่เรียกว่า maximum force หรือประมาณ 1-3 repetitions ก่อนที่เราจะหมดแรงหรือยกต่อไปไม่ไหว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเล่นท่าสควอตที่ใช้น้ำหนักข้างละ 5 กิโลกรัม และยกได้มากสุด 10 ครั้งต่อเซต เราก็อาจจะเล่นให้ถึงแค่ 7-9 ครั้งเท่านั้นก่อน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อ สิ่งที่เราต้องรู้ต่อมาก็คือ ในการสร้างกล้ามเนื้อที่เรียกว่า muscle hypertrophy จำนวนครั้งที่ยกใน 1 เซตควรจะอยู่ที่ประมาณระหว่าง 6-12 ครั้งต่อเซต นั่นเป็นเพราะว่า 1. ถ้าเราใช้น้ำหนักที่ยกได้ต่ำกว่า 6 ครั้งต่อเซต น้ำหนักที่เราใช้นะครับก็อาจจะหนักไป จนเราเสี่ยงที่จะบาดเจ็บ และอาจจะยากเกินไปจนเรารู้สึกท้อ และ 2. ถ้าเรายกได้มากกว่า 12 ครั้งต่อเซต น้ำหนักที่ใช้อาจจะเบาเกินไป จนไม่ท้าทายร่างกาย และอาจจะกินเวลาเรามากเกินไปด้วย ประเด็นที่ 2 ก็คือเราจะต้องท้าทายร่างกายด้วยการมี progressive overload ในการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ progressive overload ก็คือการที่เราเพิ่มความยากเพื่อท้าทายร่างกายตามระดับความฟิตที่มีมากขึ้น เพราะว่าร่างกายเราจะมีความแข็งแรง และมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น จากการที่เราเพิ่มน้ำหนักหรือว่าแรงต้านที่เรียกว่า resistance นั่นเอง ซึ่ง 2 วิธีในการท้าทายร่างกายเรามากขึ้น หรือมี progressive overload ก็จะมี 1. เพิ่มจำนวนครั้งที่ยกใน 1 เซต ยกตัวอย่างเช่น จากที่เคยยก 10 ครั้งต่อเซต เราก็อาจจะยกให้ได้ 12 ครั้ง และ 2. เพิ่มน้ำหนักที่ยกในแต่ละเซต ยกตัวอย่างเช่น จากที่เคยใช้น้ำหนัก 5 กิโลกรัม เราอาจจะเพิ่มมาเป็น 6-8 กิโลกรัม ทีนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าการเพิ่มจำนวนครั้งที่ยกตามคำแนะนำที่ 1 อาจจะเพิ่มเวลาในการเล่นเวทเทรนนิ่งของเรา ส่วนการเพิ่มน้ำหนักแบบข้อ 2 จะทำให้เราต้องออกแรงมากขึ้น และอาจจะยกได้น้อยครั้งกว่าที่เคยทำมานั่นเอง ประเด็นสำคัญต่อมาก็คือ ร่างกายเราจะมีขีดจำกัด หรือเราอาจจะไม่สามารถเพิ่มความเข้มข้นหรือว่า intensity ในการเล่นเวทเทรนนิ่งไปได้เรื่อยๆ นี่คือเหตุผลที่ถ้าเราออกกำลังกายมาแล้วนานกว่า 6-12 เดือน เราอาจจะต้องปรับทั้งจำนวนครั้ง และน้ำหนักที่ยกตามระดับความฟิตของร่างกาย และเวลาในการออกกำลังกายครับ 3 ก็คือเราควรเล่นเวทเทรนนิ่งกี่วันต่อสัปดาห์ เพื่อนๆครับ ความบ่อยหรือว่าความยากในการเล่นเวทเทรนนิ่งจะเรียกว่า training volume และ training volume นี้จะเกิดจากจำนวนเซต ความบ่อย และน้ำหนักที่ใช้ให้เกิดแรงต้าน เพื่อท้าทายมวลกล้ามเนื้อหรือว่า muscle group งานวิจัยในปี 2022 นี้ได้สรุปและแนะนำมาว่าในการสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ผลดีใน 1 อาทิตย์นะครับ เราอาจจะเล่นเวทเทรนนิ่งให้ได้ประมาณ 12-20 เซตต่อมวลกล้ามเนื้อ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการเล่นกล้ามเนื้อก้นหรือว่า gluteus muscles 12 เซตต่อสัปดาห์ ในวันจันทร์นะครับ เราอาจจะเล่นท่า squat และท่า Bulgarian Split Squat ท่าละ 3 เซต และในวันศุกร์เราอาจจะเล่นท่า Romanian Deadlift และท่า Hip Thrust อีกอย่างละ 3 เซต เป็นต้น ดังนั้นคำแนะนำจากผมก็คือ 1. ถ้าเราเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มออกกำลังกาย เราอาจจะทำแค่ 10-12 เซตต่อกลุ่มมวลกล้ามเนื้อ แล้วค่อยๆ เพิ่มจำนวนเซตตามความฟิตที่มีมากขึ้น เพื่อให้ร่างกายได้มีเวลาพักฟื้นหรือ recovery เพียงพอดีกว่า 2. พอเราได้จำนวนเซตที่เหมาะสมกับเราแล้ว เราค่อยมาเริ่มบริหารเวลาดูว่าเราจะเล่นเวทเทรนนิ่งได้กี่วันต่อสัปดาห์ 3. เราควรเอาความสะดวกของเราเป็นที่ตั้ง เพราะจำนวนวันที่เล่นเวทเทรนนิ่งจะสำคัญน้อยกว่าจำนวนเซตหรือว่า volume ที่เราควรเล่นให้ถึงนั่นเอง โดยส่วนตัวนะครับในการจัดโปรแกรมเวทเทรนนิ่งให้กับนักเรียนออนไลน์ ผมจะแนะนำให้นักเรียนเล่นเวทเทรนนิ่ง 3 วันต่อสัปดาห์ เช่นวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์เพื่อกล้ามเนื้อจะได้พัก มีแรงเล่นได้ดีต่อเนื่อง ไม่เสี่ยงที่จะบาดเจ็บ และเราจะได้มีวันที่เล่นคาร์ดิโอด้วยนั่นเองครับ 4. เวลาพักที่เหมาะสมระหว่างเซตควรอยู่ที่กี่วินาที เหตุผลที่งานวิจัยส่วนใหญ่จะแนะนำให้เราเพิ่มเวลาพักระหว่างเซตหรือว่า rest time intervals เพราะว่า 1. กล้ามเนื้อจะได้มีเวลาพักที่เหมาะสม 2. เรามีแรงมากขึ้นในการออกกำลังกายในเซตต่อไป และ 3. ฟอร์มในการเล่นท่าต่างๆ จะได้ดีต่อเนื่อง งานวิจัยในปี 2016 ยังแนะนำมาว่าเวลาพักระหว่างเซตสำหรับท่าเวทเทรนนิ่งที่เป็น compound movements เช่นในการเล่นท่า barbell bench press ที่บริหารกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆ ทั่วร่างกาย เราอาจจะต้องพักระหว่างเซตนานถึง 3-5 นาทีได้ และสำหรับท่าเล่นที่ไม่หนักมาก หรือใช้ข้อต่อและกล้ามเนื้อไม่เยอะ เช่นท่าเล่นหน้าท้อง และท่าเล่นแขนธรรมดา เราอาจจะพักระหว่างเซตไม่เกิน 1-2 นาทีได้ครับคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วโปรแกรมเวทเทรนนิ่งเราควรเล่นท่าอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เวลาเพื่อนๆเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายหรือเข้าไปในยิม เราจะเห็นอุปกรณ์เวทเทรนนิ่งที่เป็นทั้งบาร์เบล ดัมเบล เคทเบล และเครื่องหรือว่า weight machine ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น leg extension และ hip adductor machine ดังนั้นเราจะสามารถเลือกได้เลยว่าเราสะดวกที่จะใช้อุปกรณ์เวทเทรนนิ่งอะไรในการทำท่าต่างๆ หรือที่บ้านเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เพราะหัวใจสำคัญของการเล่นเวทเทรนนิ่งให้ได้ผลก็คือ แรงต้านที่เรียกว่า mechanical tension และจะเกิดจากน้ำหนักตัวของเรา resistance band หรือ dumbbell นั่นเอง และนี่คือ 5 คำแนะนำในการจัดโปรแกรมเวทเทรนนิ่งของเราครับหนึ่งก็คือถ้าเราเพิ่งเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งเราอาจจะใช้แค่น้ำหนักตัวหรือว่า body weight resistance band หรือว่าดัมเบลเบาๆก่อนดีกว่า เพราะว่าเรายังต้องฝึกฟอร์มในการเล่นท่าเวทเทรนนิ่งต่างๆ และพัฒนาการทรงตัวหรือว่า stabilization อยู่ 2. เราไม่ควรเปลี่ยนท่าออกกำลังกายไปเรื่อยๆ เพราะร่างกายเราอาจจะต้องใช้เวลามากกว่า 1 เดือน ในการที่จะเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับท่าออกกำลังกายต่างๆ 3. ในโปรแกรมเวทเทรนนิ่งเราจะต้องมีท่าออกกำลังกายที่บริหารกล้ามเนื้อทั่วร่างกายเป็นหลัก มากกว่าที่จะเจาะจงไปแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเช่นหน้าท้องหรือว่าก้น 4. พอร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้ว เราก็ควรเพิ่มน้ำหนักหรือใช้อุปกรณ์ที่ยากขึ้น เช่นใช้บาร์เบลหรือว่าออกกำลังกายที่หนักมากขึ้น เช่นทำท่า squat jumps และ 5. เราไม่ควรออกกำลังกายทุกวัน หรือควรมีวันพัก 1-2 วันต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายได้พักฟื้นนั่นเองครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าในการจัดตารางโปรแกรมเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ และเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้หุ่นกระชับและเฟิร์มขึ้น สิ่งสำคัญที่เราต้องมาเริ่มดูก็คือ เราเลือกออกกำลังกายแบบไหนบ้าง เราเล่นท่าละกี่ครั้งต่อนาที มีเวลาพักเท่าไหร่ และเล่นกี่วันต่อสัปดาห์เป็นต้นครับ ตอนนี้เพื่อนๆจัดตารางโปรแกรมเวทเทรนนิ่งเองยังไงบ้างครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้นะครับเพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการเล่นเวทเทรนนิ่งและการ diet ที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ